สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองคูณนะคะ วันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ น้องทองคูณ ไม่ต้องไม่ต้อง ขยับมาแล้วนะ เห็นกล้วยแล้วนะคะ ตาเห็นกล้วยแล้ว
ไปดูไงเต้ย ขอหน่อยไปดูไง ใครจะเล่นนะเอามันนะลงไปหันนะมาพูดมา กินทีเดียว เป็นถือ เป็นคนนี้
พี่เต้ยเอากล้วยไปซ่อนเอาให้ทองคูณไปหากล้วยในทราย ไปไปไปพี่เต้ยเอานี่ ไปไป พี่ก๊อฟไปเอากล้วยมาอีกว่ะ
โก้ยยังสิฟังอีหยังโก้ย
เฮาฟังทองคูณเลยปะเฮาเอานี่ไหม เอาทรายกบทองคูณเหมือนเลยไหม พี่เต้ยขยับมาทางนี้อ่ะดึงมาทางนี้ทองคูณขยับมามาลูก
มาเยอะมามาเยอะมาขี่เร็ว ขี่เร็วมา ขี่เร็ว เอานี่เอานี่
นิ่งนิ่งนั่งลงนั่งลง
เออเอา
มันได้ไปทะเลเนี่ยนะคะทองคูณตอนนี้
มุนไปเลย ดินมุนไปเลย
<laughs> ไม่เห็นตัวแล้วอ่ะตัวเป็นสีไอ้นี่แล้วอ่ะ
มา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 นี่มา ขี่มา
จากกองทรายใหญ่ๆนะคะตอนนี้คือ ทองคูณเกลี่ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เด้อเด้อเด้อ
มานี่ครับ
เด้อ เด้อมา
มานี่มานี่
มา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 
ครับก่อนครับก่อน
ขับกันเร็วขับกันเร็ว
ครับ
โอ้โห บืนบืนเลย ตัวนี้บ่หาย
เตยเอาไปสอนไว้เอาไปหาทองคูณหา
บ่หาย บ่เห็นบ่มีดอก
พี่เต้ยช้ากว่าทองคูณนะคะทองคูณรู้แล้วทองคูณไปหาดิอยู่ตรงไหน พี่เต้ยซ่อนกล้วยไว้ตรงไหน
มาหาวะ มาคุณมา
ตรงนี้ยังไม่หมดเลย
ตามหาละตามหา
ตามหานะคะตามหา กล้วยแล้วนะคะ
คุณคุณเร็วคุณมาได้มา
ทองคูณ
มานี่มามานี่มา
ไปแล้วนะคะ ไหนไหนไหนเห็นยัง เห็นแล้ว
กินทั้งสายกินทั้งกล้วย
เต็มที่เลยค่ะ
เป็นกล้วยเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยววันหลังชวนเพื่อนมาเล่นด้วยพี่ทองสุขกับพี่พลานะคะ
วันนี้ไม่ได้มาสู้ไปเล่นเลย กะทิ แล้วก็ตก แล้วก็ตก แล้วก็ตก
ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ คุณทองคูณคะ
มาเดินมาเดินมาเดินมามานี่มา มานี่ ไปเฉย ขับก่อน
นี่นะคะขนาดก็ออกมาแล้วเสียง
ขับเร็ว
ไม่ได้สนใจอะไรนะคะจะไปหาป้าแพรอย่างเดียวเลย
ดึงโลกอ่ะ
ปล่อยไปเบิ้ง จะกลับเข้าหลักนะคะหนุนเดินไปแล้วหนุน
มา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 เดินมา มาคุณมา
ทองคูณมา
มาเร็ว เฮ้ยรักดูพี่มานี่มามา
เห็นแต่ลูกตา
นอนลงนอนลงนอนลง
นี่
มานี่มามานี่มา
นี่อะค่ะถ้าขัดใจเขาเขาจะเป็นอย่างนี้ทันที จะไม่เล่นแล้วบ่
มานี่คุณกล้วยมาก
จะไปไหน
คุณกล้วยมาก
พี่ก๊อฟเอากล้วยมาแล้วเร็วๆมานี่มา
มามาคุณมามาคุณมา มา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 นี่เดี๋ยว
ไม่ไปนะคะจะไปหาป้าแพรนะคะ
มามามานี่มามานี่มามา เร็ว
ไปแอบขโมยอ้อยป้าแพรมานะคะ เร็วมาก ถ้าเป็นกล้วยนี่เร็วมาก ครับสวยๆก่อนเร็วๆ
มามามานี่มามานี่มามา ขับก่อน ขับไปสวย ขับไปดิ มีแท็กซี่ผสมกล้วย
เขาหลีมาส่งกล้วยเนาะเดี๋ยวต้องมาส่งอีกแล้วกล้วยเมื่อต่อไปเลยพี่เต้ยไปกองทรายหน่อย เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะทองคูณเรื่องเล่นเรื่องเล็กค่ะพอได้กินทีละลูกว่ะพี่เต้ยมันหมดเร็วน่ะ
เอาหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วพี่เต้ยตัว
หมดแล้ว ผมมี ดูอยู่นะ กินวะ หมดแล้วเล่นต่อ
เสียงดังๆก่อนเสียงเพราะๆก่อน
ขับแล้วขับนะ ขับไหม ชีสเลดเปล่าวะ
เสียงแหบๆเนาะ
ชีสเลดเต็มคอเลยสเลด
มันหูนะว่าเขายางกันถูกมันแนมเขาตามเขาเลยนะ
หมดแล้วบ่มี
ทำไมเป็นอย่างก็เสียงแหบๆวะกบ
สเลด เลยไรหน้าหนาวเป็นหวัด
อ๋อหน้าหนาวเดี๋ยวเขียนก่อนเขียนตรงนี้ ทองคูณ เขียนหัวใจให้ดีกว่านี่นะ
ขับเลยขับเลยขับรอเลย ขับไหม ขับไปยังไปดิ
ทองคูณแล้วก็เขียน
หมดแล้ว
พาย
หมดแล้วหมดแล้ว บ่มี หมดแล้ว
พาย
เห็นไหมหมดแล้วเห็นไหม
พายแล้วพายแล้ว
เออหมดแล้วหมดแล้วเห็นไหมเออเห็นไหมหมดแล้ว
ทอง
หมดแล้ว
คูณ
หมดแล้วเห็นไหม บ่มีหยังเลย
นี่ได้แล้วนะคะ
บ่มีหยังเลยคุณบ่มีหยังเลย
พายทองคูณ
หาตามกล้วยเห็นไหม บ่มี
เอาให้กินเถอะเอาให้กินเถอะบ่จบดอก เอาเสืองเตยเอาเสืองในทรายเตย
บ่มี เบิดแล้ว มี <laughs> ปัญญากินของกินเลย
ตัว นี่นะคะเขียนชื่อไว้ตรงซ้าย เขียนว่าพลายทองคูณ
บ่เห็นบ่มี
I love พลายทองคูณ
ยังตามหากล้วยบ่เห็นกล้วย
ครับก่อนเร็วๆนี่ ไม่เอานะคะจะเอากับพริกเตยนะคะ ทองคูณ ทองคูณนี่ นี่ ไม่เอานะคะจะเอากับพี่เตยนะคะ
ทุกเอาอะทุกเอา ทุกเอานี่หูนี่ ทุกเอานี่
หนุนไปล้วงในเสื้อพี่เตยแล้วนะคะ
อืม
เอาไหมนี่
นู่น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 
ทองคูณ <laughs> ป้าแพรนะคะป้าแพรยืนตรงนั้น
นี่ นอนลงนอนลงนอนลงแกะลงแกะลงลง นอนลง นอนลงอ่ะนอนลง นอนลงนอนลงแกะลง ดวนนอนลงนอนลงเร็วเออนอนลง นอนลง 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 ฮะ นอนลง
นอนหลับก่อนเนาะ
หลับจะหลับอะไร
ไม่ได้สนใจจะเล่นเลยนะคะจะสนใจจะกินอย่างเดียวนะคะ
นอนลงนอนลงแกะลงเร็ว นอนลงอ่ะนอนลง นอนลงแกะลงอ่ะแกะลงแกะลงแกะลง ล้างล้างแกะลง นอนลง นอนลง นอนลง
โอ้ยสวัสดีหลายรอบแล้วให้กินเถอะ
นอนลงนอนลงเอ้ย นะครับนะครับ ผมขอโทษครับผมเอาเสือกก่อน เบิดแล้ว เรียบร้อยเบิดจ่อย ไม่ให้กินหรอก
พี่เตยก็แกล้งอยู่นั่นแหละค่ะให้หมดไปเลยลองดูที่ว่าหมดแล้วจะเป็นยังไง โอ้ยดูดูดูโอ้ยน่ารักโอ้ยเอ็นดู
ขั้นมาเอาขั้นมาเอา
โอ้ยกินหมดแล้ว
เดี๋ยวครับด้วยนอนนอน
ไอ้อ้วน
หาเสือ
จะไปไหนอีกอะ
หากล้วยมา มาเร็ว อันนี้ นอนลงนอนลงอ่ะ นอนลง นอนลง แน่แน่ นอนลงเร็วนอนลง นอนลง
สู้กับพี่เตยนะคะ
นอนลง นอนลงไปไปใส่ นอนลง แน่แน่เร็ว
ไปบอยอยากเล่นเหรอวะ
เมื่อยยัง เมื่อยยังจ้า
ไปลองปล่อยไปปล่อยสิถ้าสิกลับก็คือให้เขากลับ
ยังพอดีอิ่ม บ่ได้งองี้ บ่อิ่มนะ บ่อิ่ม บ่อิ่ม
เข้าตาหมดเหรอ
แล้วคุณนี่เพื่อนแล้ว เพื่อนแล้ว
จะกลับบ้านแล้วนะคะเดิน อ้าวตามใจไม่ถูกเลยค่ะจะไปไหน
ไปไหนครับไปไหนครับ
อ๋อคุณชายทองคูณ
ไปลงไปเดินต่อ ไปอิ่ม
เออเข้าตาเมื่อแล้วทองคูณ กินแอบแวะ กินนมป้าก่อนนะคะ ติดเขามากนะคะ ถอยถอย
เร็ว พูด
รักกันก่อนนะคะกอดกันก่อน แล้วก็เอาทรายมาถูป้าแพรนะคะ ป้าแพรบอกว่าอีหยังวะ คนกำลังอาบน้ำแล้ว ก็อย่าลืมนะคะฝากช่องพลายทองคูณด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา ครอบครัวพลายทองคูณด้วยนะคะแล้วก็ ฝากสินค้าช่องพลายทองคูณด้วยนะคะเราก็ยังมีเสื้อมีกระเป๋าผ้านะคะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ
เร็วเร็ว เออเพื่อนเลย
กลับบ้านแล้วนะคะรู้ค่ะรู้เวลาค่ะ ตอนนี้ต้องกลับบ้านเข้าบ้านแล้ว
มาเลยมาเลยมา เพื่อนจะผีเพื่อนจะผี
นี่แหละถึงแล้วมา
มาเลยมาเร็ว
เขารู้นะคะว่าถึงเวลาที่เขาจะ ต้อง เข้าหลักเขาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอา กล้วยเอาอ้อยมาให้กินนะคะ
อืม
เตะเขาครับพี่เสือ
เอาเอาเอา
ปัดใส่ ใจจะในตา
เออถ้ากูสนใจกูกินอย่างเดียว
เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ เรื่องเล่นเรื่องเล็กค่ะ
ก็คือ
ไปมันซื้อกล้วยกิน
เออ มึงเงียซายเงียซาย มึงดูกินนะคะ ดูกิน ทองคูณกินให้หมดเลยเสียดาย ค่ะก็อย่าลืมนะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจเสื้อช่องพลายทองคูณแบบที่หนูใส่นะคะ ก็สามารถทักไปซื้อได้ที่เพจครอบครัวพลายทองคูณนะคะ ทาง Facebook ไม่นั้นก็ add ไลน์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ก็สามารถติดต่อเข้ามาซื้อได้ค่ะ เพื่อร่วมสมทบทุน สร้างบ้านให้แม่ดอกรักนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่ก๊อฟเพราะว่าเราเหลือ หลังคานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราซื้อเสามาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหลังคานะคะ แล้วก็หลังคาก็คงได้เป็นสีเขียวแล้วค่ะ สีเขียวธรรมชาตินะคะ เพราะว่า ทางโครงการกำหนดมาว่าให้เป็นสีธรรมชาติ เราก็คงเอาสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นสีเขียวแบบไหนนะคะ เป็นสีเขียวมะนาวหรือว่าเขียวครามนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยตกลงกันอีกทีนึงนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ครอบครัวพลายทองคูณนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทองคูณแม่ดอกรักแล้วก็ป้าแพรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ